Ulthera
Potenza
Ulthera สวัสดีค่ะหมอเมลอนนะคะ
คุณหมอทำหัตถการอะไรอย่างเงี้ยให้คนไข้มาเยอะแล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยก็เลยอยากถามเคล็ดลับนิดนึงว่ามีทรีทเมนต์หรือหัตถการตัวไหนอะค่ะที่หมอทำให้ตัวเองแล้วแบบเฮ้ยชอบมากๆเลยแบบขาดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ทำมาเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน
แต่คิดว่าตัวที่ชอบมากที่สุดแล้วก็คิดว่าขาดไม่ได้เลยก็คือ Ulthera เพราะว่าจริงๆคนเราอะพออายุมากกว่า 25 ปีขึ้นไปอะคอลลาเจนมันจะสลายลง ถ้าเราอยากจะตัดวัฏจักรอันเนี้ยเราต้องทำกลุ่มพวกเครื่องยกกระชับส่วนตัวก็ทำทุกปีเลยแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันถูกยกกระชับขึ้นจริงๆ
หมอจิ๊บติดใจก็คือ potenza
ใช่ชอบอยากให้ผิวมัน bright ขึ้น มันเรียบเนียนขึ้น
เรียบเนียนขึ้น
ยกกระชับได้บางส่วน หลังทำอ่ะแค่1สัปดาห์ก็มีคนทักว่าแบบผิวมัน glow ขึ้นเห็นผลได้แบบเจนเหมือนกัน
ชัดเจนเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกชอบ
ส่วนตัวชอบที่สุดก็คือ Ulthera พอเราอยู่ในแวดวงแบบนี้อย่างน้อยอ่ะพอถึงจุดหนึ่งที่เรามีปัญหาเนี่ยเราเข้ามาเรียนรู้กับเครื่องมือต่างๆมันดีกว่าที่รอให้มันแย่ก่อนแล้วค่อยมา
หมอหน้าเด็กมาก